ถามต้องถามอีกสักครั้ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานเสร็จกลับมา ก็ดึกแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลย
และบริการ
จะแวะมาเตือนสติลูกๆหลายๆคนที่ลืมความสำคัญของพ่อไปบ้างอะไรอย่างนี้ หรือคนที่ ไม่มีพ่อแล้วแบบนะ ก็ พรุ่งนี้ก็กะว่า จะตื่นขึ้นมาทำบุญให้ท่าน อืม แล้วก็กะจะแบบว่าทำกับข้าวให้แม่กินนั้นซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลย กะจะทำ ไหนก็ไม่มีพ่อให้ดูแลแล้ว เพราะว่าพ่อน้ำอยู่บนโน้น เห็นไหมพระ พ่อน้ำเป็นพระ อะไรก็ กะจะทำให้แม่แทน อืม เพราะว่า น้ำเองก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับลูกน้ำเหมือนกัน เพราะว่าลูกน้ำก็ไม่มีพ่อ และก็แม่เองก็ทำหน้าที่แทนพ่อมาตลอดเหมือนกัน ก็เลย จะทำให้แม่แทนทำให้พ่อ บางทีลูกๆหลายๆคนก็อาจจะลืมความสำคัญของพ่อไปบ้างนะคะ บางคนก็ไม่เคยได้กอด ไม่เคยได้บอกรัก ไม่เคยได้อะไร ไม่เคยได้ทำกับข้าวให้กินหรืออะไร ก็วันนี้วันวันหนึ่งอะนะคะ มันจะมีสักครั้งหนึ่งอะ ทำให้ท่านหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจเหมือนน้ำว่าเออ เหลือแต่กระดูกให้มอง ให้ทำอะไรอย่างเงี้ย เราจะเสียใจ นะคะ ก็อยากฝากไว้ แล้วก็อย่าลืมบอกรักพ่อกันด้วยนะคะ
ต่อไปอย่าเที่ยวทิ้งมั่วซั่วเด็ดขาด
น้ำเองก็บอกรัก อืม ก็จะบอกรักทั้งพ่อแล้วก็แม่ พ่อก็อยู่ในนี้ตลอด
คิดว่าเธอน่าจะไม่มีเวลาทำอะไรได้มาก
อืม ก็ นะ มีแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ